วันนี้มาบรรยายในหัวข้องานที่ใช่ใช้ชีวิตที่ชอบเหนือกว่าที่จินตนาการที่กรุงเทพประกันชีวิตครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องการวางแผนการเงินเนี่ยแหละว่าคนทั่วไปมักจะเข้าใจว่าวางแผนการเงินคือเอาเงินไปทำงานอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วในเรื่องการวางแผนทางการเงินมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ว่าทำยังไงให้เราได้เงินให้เต็มที่เต็มศักยภาพก่อนแล้วเราถึงจะเอาเงินนั้นนะครับไปทำงานเพราะฉะนั้นแปลว่าจริงๆแล้วมันต้องเริ่มต้นจากหางานที่ใช่ก่อนที่ทำให้เราสามารถ หาเงินได้เต็มศักยภาพนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะสามารถใช้ชีวิตที่ชอบได้จากการวางแผนทางการเงินครับ
ก็รู้สึกว่าได้เจอกับประสบการณ์จริงๆ คนจริง ๆ ที่เขาทำงาน ก็เป็นเด็กมหาลัยก็ได้มารู้เกี่ยวกับที่นี่ก็รู้สึกว่าโอเคมากเลยค่ะ รู้สึกว่ารู้สึกเหมือนเราได้เจอกับคนคนที่เขาทำงานจริงๆ แล้วได้ความรู้เพิ่มเติมมากขึ้น
เอ่อจริงๆพี่เป็นศิษย์อาจารย์อยู่แล้ว เพราะว่าพี่เรียนเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตร CFP อาจารย์สอนโมดูลสองวันนี้ฟังอาจารย์แล้วรู้สึกเหมือนเราได้ตอกย้ำการทำงานของหน้าที่ตัวแทนได้เพิ่มมากขึ้น พี่จะได้รู้ว่าเราควรวางแผนอะไรให้กับลูกค้าให้กับผู้มุ่งหวัง